อัลเฟรด โนเบล มรดกแห่งผู้มีวิสัยทัศน์อันสันติ ในเมืองที่พลุกพล่านอย่างสต็อกโฮล์ม เด็กชายชื่ออัลเฟรด โนเบล แสดงความฉลาดและความอยากรู้อยากเห็นออกมา อัลเฟรดเกิดเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมปี 1833 เป็นบุตรชายคนที่ 3 ของอิมมานูเอลและอันเดรเอกโนเบล
สักวันหนึ่งฉันจะสร้างสรรค์สิ่งพิเศษ
ครอบครัวโนเบลย้ายไปที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กรัสเซีย ซึ่งบิดาของอัลเฟรดได้ก่อตั้งธุรกิจวิศวกรรมที่ประสบความสำเร็จที่นี่ การศึกษาของอัลเฟรดยังคงดำเนินต่อไป ภายใต้ครูสอนพิเศษส่วนตัว และความหลงใหลในวิชาเคมีของเขาลึกซึ้งยิ่งขึ้น
สักวันหนึ่งลูกจะพบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านี้
แม้ว่าพ่อของเขาจะประสบความสำเร็จ แต่อัลเฟรดก็ต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ในปี 1864 เหตุระเบิดอันน่าสลดใจฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายคน รวมทั้งเอมิลน้องชายของเขาด้วย แต่ความมุ่งมั่นของอัลเฟรดกลับแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น
ฉันต้องหาทางที่ปลอดภัยกว่านี้ ฉันเป็นหนี้คนที่เสียชีวิตไป
ในปี 1867 ความอุตสาหะของอัลเฟรด โนเบลได้ประสบผลสำเร็จ เขาคิดค้นไดนาไมต์ซึ่งเป็นไนโตรกลีเซอรีน มีลักษณะที่มั่นคงและเคลื่อนย้ายได้ง่าย ปฏิวัติการก่อสร้างและการขุด แม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จ แต่โนเบลก็ประสบปัญหากับศักยภาพในการทำลายล้างของสิ่งประดิษฐ์ของเขา ข่าวการเสียชีวิตจากไดนาไมต์ที่ผิดพลาดโดยประกาศว่า พ่อค้าแห่งความตาย ส่งผลกระทบต่อเขาเป็นอย่างมาก
นี่เป็นวิธีที่ฉันจะถูกจดจำเหรอ ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงมัน
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทิ้งมรดกเชิงบวกไว้ อัลเฟรด โนเบล จึงได้ลงนามในพินัยกรรมและพินัยกรรมครั้งสุดท้ายในปี 1895 โดยอุทิศทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่ของเขาเพื่อสร้างรางวัลโนเบล
ขอให้รางวัลเหล่านี้เป็นเกียรติแก่ผู้ที่มอบผลประโยชน์สูงสุดให้กับมนุษยชาติ
การรับรางวัลครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1901 โดยยกย่องคุณูปการอันโดดเด่นในด้านวิทยาศาสตร์ วรรณกรรม และสันติภาพ วิสัยทัศน์ของอัลเฟรด โนเบล ในการยกย่องความสำเร็จของมนุษย์ยังคงมีอยู่ ตั้งแต่ความท้าทายในการทดลองในช่วงแรกๆ ไปจนถึงมรดกที่ยั่งยืน ชีวิตของอัลเฟรด โนเบลเป็นข้อพิสูจน์ถึงพลังแห่งความอุตสาหะ นวัตกรรม และการแสวงหาสันติภาพและความก้าวหน้าที่ยั่งยืน